ร้อยสี่สิบเก้าบาทเออ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
แล้วก็
ตอนนี้พาพี่น้องเบิ่งตลกไงครับพี่น้องครับ
ผู้ใดที่ซื้อบัตรเขามาปั๊บเรียบร้อยแล้วก็พวกขางผู้ว่าท่านได้ซื้อบัตร
EP ที่สามเนี่ยครับพี่น้อง
ซื้อมาซื้อตอนนี้ก็ยังทัน
แมน
ความสำราญความมาตรฐานของวงเฮายังอัดแน่นไปด้วยคุณภาพ จนกว่าจะหอดเวลาเลย
แมนถือกล้องแล้ว
ที่ขาดว่าได้
ไผล่ะ
เมื่อนี้
ขอบคุณ ท่านรองผู้ว่า
รองผู้ว่า
ราชการจังหวัด
ท่านรองผู้ว่า
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพู
แมนแล้วก็
บ่มีไร่ใด
ท่านวัฒนธรรม จังหวัดหนองบัว
แม่น
แมน
ลำพูนำ
ขอบคุณค่ะ
ที่เพิ่นมานี่หยังเป็นหนึ่ง
แม่นหยัง
เพื่อจะมาดูแลลูกเต้าว่าเออการเป็นอยู่จังไดสองขอสำคัญว่า
เออ
ทางวงลุงที่ว่าเมื่อสินของเขานี่ มีมาตรการนี้อย่างบอในการว่า มีการไล่สดอะไรต่าง ๆ มีการใส่เป็ดซิวหรือว่าฉีดยาบอแง่หูดังบอ
มาตรการมาตรการความปลอดภัย
วังหัวคำนี่เฮาสวนดังเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนเข้ามานี่ มีการสวนดังพี่น้องคะ
เออ
ขั้นคืนขีดเดียวเพราะว่าแสดงว่าผ่าน
เย้ย
แล้วก็พิเศษสุดๆ คือฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
เออ สองเข็ม
แมน
บ่มีปัญหา
จังจังยายแดกกับยายลุยกับสีดสองเข็มเรียบร้อยแล้วแง่ดังแง่จนหูดังกูลืมไปแล้วนี่
เออบัดนี้ไล่สดปั๊บเรียบร้อยเฮาก็สิไปฉีดเข็มที่สาม
เข็มไงติ
เข็ม
เข็มใหญ่
หัวบักจุลึง
ยาย มึงได้เข็มไป
อะบอละเนาะคือ
กูจองไว้ให้แล้ว
เข็มหาขนาด
เข็มใหญ่หนน่ะ
จะเข็มไงหันลา
เอาจองผู้ใดอีหามึง
บักโบโบ
ผู้ใดนอโบโบ
ฝรั่งคักคัก
หมามาเรียนหนาเรียนหลัง
โอ้ย อีหาล้นลวกมึง
กวนบักโบโบลูกเครื่องฝรั่งที่สนมันจะได้มาที่สัน
เออจะไรยังสิเอามาให้
เอา
โดนโดนๆเทียมาหาเหล็กน้ำพีน้ำนองแถวหนองบัวลำพู
จัดพิเศษให้แย่เห็นบ่
ขามผู้ขามเขาพวกก็ต้องหาผู้บ่าวรอๆมันจะไปไอ้ที่จักไอ้เต้าหยังก็ไอ้เล่นดนตรีบางนึงอะเต้าหยัง
อืม เต้าเอ
เต้าเอเนี่ย
จังสันเหมาะสม
เออ
กับไฟเป็นจะเพศจังเฮา
โอ้ยจะมาไม่เป็นจะเพศต่อเผาเมื่อวานนี่ว่าเท่าปานมึงปอบ
เยัยเยัยว่าเรียงเบญจเพศกูคิดพ่อก็ให้เข้าเป็นสมัยสาวซ้ำน้อยเนาะ
เอามึงเป็นสาวสักหน่อยอยุติ
เออนี่แหละ
เอากลับเป็นอะไรน้อยเยัย
เอาบัดกูคือเกิดมากูก็เท่าโลสัน
การแกล้งเนี่ย
ว้าย
งานไม่ยัง
อ้าย
แม่นอย่างอีก
แต่แต่ผัวกูก็ไว้ส้นนี่กูเป็นโรคจักกะจี
โอ้
ขันส้นเนี่ยกูดิ้นเลยให้มากัดเหม็นมันเนี่ย
กูเมีย
มึงเดียวสูดินเขามันสิคืออีต้น
ดิ้นคักดิ้นแน่มันบ่
ประท่านโทษตัวพวกซูสสองคนในสิทธิ์เดียวกันดิ
ติดเฉลิมพ้นน้ำกันเบิดท่องมึงเหรอยี่ฮะ
เว้ากับเว้า
เอาเป็นหยังคือจังมาซื้อพอยี่หามหัวจักบ่
ไปอย่าง
เอาคันซื้อค่อยมันน่าเกลียดเด้
โอ้ยอะไรกับหูอยู่ดอกเขาเรียกอาจารย์หำหรือพ่อใหญ่เฉลิมพลมาลาคำ
เออ พ่อใหญ่เฉลิมพลมาลาคำแต่ก็เจีเขาอยู่น้ำกันแต่แก
อยู่น้ำกันสามใบเท่า
สิบกว่าปีขึ้นหลัง
ตั้งแต่กูเป็นสาวซ้ำหน่อยมาสันเถอะ
แมน
สูกันยังเท่าอยู่
ยาย สามใบเทาว่าเรียกสามใบเทากูคิดพ่ออีกแล้ว
เล็กเล็ก เล็ก คิดพ่ออย่างอีก
คิดพ่อยังอีกนี่ฮา
กูต้องเป็นสุวัชชา
เออ
มึงเป็นอ่ำห้า
อีนี่อีนวรัตน์เด้
อีนาวะ
นี่ฮะอย่าว่าอย่างนั้นกิ๊กสิกิ๊กไม่ชอบนะ
โอ้ยเป็นจังไหนไปขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกีกไง
เอาขายกันเดี๋ยวนี้เศร้าขายแล้วเออ
ตี
ขาดทุน
ไอเป็นจังไหนยามมันนี่มันล้นกล้องไม่ใหญ่เอ่ย
ล้นกล้องสีนี่เพิ่นไป
เจ้าเออ
อย่าหยับหนี
เจ้าใส่ศอกใส่สุดแบบนี้คือจะโอกก็ลืมข้าวเจ้าใส่สุดแบบนี้คือสมัยตั้งแต่กี้คักกระดอกกระเดียด
เอ้ย ยาเขาเปิด
คือสมัยใด
แต่สมัยตะกี้
เออ
สมัยคุณพี่เพชรชลายังเป็นสาว
เพชรราชเยาวราชนั่นน่ะ
เออ
บ่
คุณพี่เอิญคุณพี่ได้เนาะเพิ่นว่าเอิญคุณแม่ก็สิมันกัเพิ่นสิเฒ่าโพด
ถูกต้องแล้ว
ทรงผมจังสี่ ดอกไม้ใหญ่ๆสุดไล่หอยจังสี่สุดสมัยเก่าแต่กี้บ่มีรถไถนาบ่มีรถแดงตามเนี่ย
เออ บ่
เลี้ยงควายเลี้ยงงัวนี่แหล้ว
อ้าวคือกันตัวไปพบรักกันบางเที่ยนี่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายห่อเขาไปกินก็ไปกินน้ำกันผู้บ้าผู้สาวหันน่ะ
เออกะจังสี่ก็เลี้ยงควายเนาะมันเป็นยุคสมัยนั้นแม่นหิวน้ำก็กินข้าวห้อยงัวได้ห้อยควายได้
ไป ไป ไปนะ เออ
เออ
น้ำต้องลองกรอบกินกรอบกินแซ่บบ่มีผิดมีภัย
ผู้ใดกินปลาเรียบร้อยไอ้สิมีใบตองซากที่ตองกรุงทิมไม่หัน
เออ ทิมไว้หัน
เออ
สามารถกินได้ลังเทียไปพ่อบวกกล้วยน้ำใช่ๆวิทกินวิทกินวิทกินแซ่บก็เก่าแต่มือหนึ่งกูซวย
แม่ เป็นจังไหนล่ะ
ไอ้หาเอ้ยสิ่งที่ประกาศที่ก็เกิดขึ้น
แม่นหยัง
เลี้ยวไปใส่กินกูวิทกินวิทกินวิทไปมาขุนเหงาหมาตัวไหนไปขี่เสียหันไว้กูขุนเหงาแล้วแม่
เออ
ว่ามันควายตัวไหนมาขี่ที่กูเศร้าๆมึงไอ้ห่าขี้คนตัว
นี่หาอันมึงมันยังไข่อยู่เนี่ย
ไม่หยัง
สมัยแต่แค่กี้แล้วกุยสิว่าอันนี้มันไปเรียนกินได้เนี่ย
เออบอกให้กูฟังดู
เอาเสลิมพ้นเนาะเฮ้อเข้าไปเรียนอยู่แถวแถวๆกรุงเทพแถวซ่านเมืองทั้งพุ่นล่ะ
เออ แถวซ่านเมี่ยง
ไปพ่อสร้างห้างสร้างหนึ่ง
สั่งห้างหรือบ่อทะลุ
ห้างเดียวพากันตักน้ำอาบอยู่ทวนจะตักแห้งไหลสูจะตักแห้งไหลน้ำมันจะขุ่นพะนะ
เออ
มันนี้ตักไปตักมาตักมาตักไปบันนี้ขี่ร้อยองค์ลงองค์ลงขึ้นมาไปถามข้าเจ้าข้าเจ้าว่าสวมห้างเก่าพะนะ
โอ้เขากองเทศบ้านเถาะ
ขี่ใครตัวใหญ่
เป็นจังไหนล่ะ
กันว่าพ่อหมานาวพร้อม
เฮ้ยบอกไปทัวร์เนาะ
เป็นจังไหนล่ะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อผู้เปล่าผู้แพ้วบอ
เลี้ยงงัวเลี้ยงกล้วยพ่อผู้บ่าวตะกี้ความรักกับความรักแท้อันบริสุทธิ์
เออ
มันว่ามีโทรศัพท์คือเดียวนี้
เออ
คันที่มักกันแต่เขียนจดหมายหน่อยดิ
เออบางที
บางที
บางเที่ยก็ไปเขียนไว้ข้างเขียงหน้า
ทางเถียงหน้าเอาเอาเอาทานไฟเขียน
ถือต้อง
คันว่าทานไฟกับตะปู
ยกยกตัวอย่างเขียนว่าจังไหน
เออ
เอาฉันรักคุณนะ
เออเออ อันนี้ผู้สาวเขียนบอกบัดนี้คันผู้
เออ
ผู้ชาย
บ่าวมาพ่อเด้
ผู้บ่าวมาบอกปุ๊บ
เออ
รักคุณเช่นกัน
นี่
เห็นบ่เขียนมันทันสองอีก
เออ
ใกล้แล้ว
ผู้หญิงว่า
เอาอีก
ฉันจะไปนั่งอยู่แถวสางห้าง
โอ้นัดกัน
เออ นัดกันไปฉันอยู่แถวสางห้าง ผู้ชายก็ตอบว่าโอเควะ
อ่ะสมัยตะกี้มันมีโอเคอยู่ติ
ว่ามีโอเค มันเขียนหูบขันไว้ไหม ขันเบี้ยวๆไหมขันปากบานน่ะไหมกูเลยสมมติว่าเป็นโอเค
อีห่าห
ขวาน
บูพวกพวกไปอย่างเดียวนะมึงก็ได้เนาะเออ
เออ เออ นั่นแหละคือสมัยตะกี้เป็นความรักที่บริสุทธิ์
แมน
มีวิทยุเคียงเดียว แต่กี้กูจีกซ่องบีดไปซิ่งโชคกลัวมันประมาณตั้งเท่านี้ละเพราะได้อย่างจ้ากแมว
อยากได้วิทยุ
เออ
บัดสมัยซุมือนี่พี่น้อง เอ้ย มีโทรศัพท์โทรศัพท์ซื้อๆยังบ่พอเด้มีไอโฟนไอพอกไอแพดเรียนเน็ตเรียนหยังหากัน
โทรศัพท์เพียงเดียว นี่ไง ซูเมอร์นี่ใส่นิ้วนิ้วเดียวสามารถทำลายประเทศหนึ่งได้เลยดิ
เออ
เอาในนิ้วนิ้วเดียวนี่คมปับแปบมึงสิคมเข้าหาธนาคาร คมเข้าหาโรงพัก คมกับหาโรงจำนำคมกับหาโรงพยาบาล คมกับหาลูก คมกับหาผัว คมของจากโอ้ย
อานี่ก็ได้
ใส่เคียงเดียวเท่านั้น
กะหยอนน่ะเด้เอ้ยเออ
เออ
มึงบ่เอาลูกเอาผัวจักเทีย
เอาอย่างหัวนมกูมีอยู่
เอากะหักว่าอยู่หั่นล่ะมึงละใส่นิ้วนะละสำเร็จความไข่
ทุกวันนี้ใช้นิ้วเราเงินเรามีประโยชน์
บ่
เอาทุกเทียกูเคยว่าสิเอาผู้ใส่ดิ
โอ้บอมันเป็นหยังคือว่าเอาเอาเอาลูกเอาผัวเอาเมีย
เป็นหยัง
เอามันเบิ่งหนังโป้แหม่
แต่ยังมานิ้วเดียวเขาสามารถทำลายหยังก็ได้สร้างความดีก็ได้ลังเทียโกนิ้วเดียวละคมปับ
เออ
เออ
ไปพ่อรูปนกตัวลงบินพะวออยู่ในโทรศัพท์เขาเอิ้นว่าทวิตเตอร์
เอาไปเนี่ย บ่
คมเข้าไปพ่อผู้ใส่แก้ผ้า
เออ
หลังจากนั้น
เป็นจังไดล่ะ
กูเข้าห้องน้ำกำปั้นทุบตาท้องเจ้าของ
ปบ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 แคนบ่
แค้น
เฮียย่อยยังยางออกเลย
เออเขาเรียกว่าทุบหมอยว่าต้องแปลไปยังเงินเข้าใจว่า
แล้วบ่บัด
เออ
นี่แหละสมัยตะกี้มันมาคือเดี๋ยวนี้
เออ
คันมันย้อนกลับได้ที่กูอยากกลับไปอยู่สมัยตะกี้แหละ
เอา
ขี่คุ้ยไปให้ไปหน้า
อยากย้อนกลับได้ก็บ่มีปัญหามื้อนี้เฮามันบ่แม่นย้อนจังสัน
เพียงนายย้อนกลับเองสิ นี่ย้อนนะได้สั
มื้อนี้เฮาสิเอาเวทีหมองนี้
จำลอง
ย้อนอดีตให้พี่น้องได้เบิ่งสมัยแต่ตะกี้ว่ามันเป็นจังได
ย้อนยุค เออ
สมัย
บรรยากาศบรรยากาศเป็นจังได
สมัยผู้สาวเลี้ยงคุ้ยพุ่นบอก
เออ
เออ
คือกูนี่บอก
แม่
เออน่าชม
นาชอบอีหลี
น่าติดตาม
เอา
ปาสนาเฮาไปเบิ่ง
ซื้อเข้ามาทำไมน่าติดตาม ซื้อเข้ามาร้อยสี่สิบเก้าบาท
แม่ แม่
ไปไง
ซื้อเร็วๆเร็วเอา
ไปไง ว่าไปเบิ่งไปว่าไปเบิ่ง
เข้าไปเบิ่งกันนะจ๊ะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปไปไปเชิญมา โอ้ย คือยังสิมันคุ้ยเนาะนี่เนาะ
มาคำผิวมามามาพี่ลูกนี่เป็นกินยาศาสตร์แล้วมั้งมันนี่เศร้าเมอยก่อน กินยาทาก่อนลูกคำผิวเอ้ย เอามาเลี้ยงว่าสิเป็นงัวผูบัดเบิ่งไปเบิ่งมา มันละบ่คือ จังหวะพาไปทับหมองได้เพิ่นกับบ่ขึ้นทับจักเทื่อบัดพ่อเห็นงัวผูเพิ่นละห่าวใส่ดองดองเพิ่นน่ะเว้าถือใจเพิ่นหลายหืมเอ้า แต่ว่ามื้อนี้นี่ ไอ้บอลคือนั่นมาแต่ว่าคำผิว
เตย
จ้า
เบิ่งดูพุ่นน้องหล่าหน้าอ้ายปีนี้เขาดีดีๆเป็นร้อยร้อยไร
แม่นบ่อายหน้าอายงามงามเนาะ
คิดยากสิจ้างคนเกี่ยวได้เดี๋ยวนี้
แม่นบ่เธอเกี่ยวแล้วสีแล้วเอาไปขายอายอย่าลืมซื้อทองให้เตยใส่เด้
ปาดภาษาหยังซ้ำทอง
เอาคือจังไดบอล
ไอ้ซื้อให้หลายก็ท่องอีกก็ได้
สัญญาเด้
สัญญา ไอ้สัญญา
จ้า
ไอ้ไอ้บอล
เอาฟัง
เอาไอ้บอลมากับผู้ใดจ้ะวัดพอดีค่ะเอ้ย
มาหวัดดีฉันหยัง ฉันน่ะ เป็นแฟนไอบอลเบิร์ดตำบลเนี่ยไม่มีใครบ่หูจักฉันดอก เพราะว่าฉันน่ะ เป็นถึงลูกนายกอบตจำไว้
ฟัง
ไอ้บอล
ฟัง มันก็เป็นคือจังคำเตยเว้านั่นล่ะ
บอกเข้าไปไอบอล
ไอ้มาคิดไปคิดมาแล้วนะความหักของเฮาสองคนคือสิเป็นไปบ่ได้ดอกล่ะ
เอาไอ้บอล
เอาตามนี่แหละเนาะฟังเนาะ ไอ้บ่อยากอธิบายอย่างไร
จะบ่เบิ่งสารลูกจะของ
ไอ้บอลรังเกียจว่าฟังมันจน
นี่เธอ
ว่าฟังมันเป็นผู้สาวเลี้ยงวัว
เบิ่งสารลูกเจะของไง
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับตลกชุดนี้เป็นรีวิวประกอบเพลงครับพี่น้องครับพอกันไหม
งามกับบ่งามเตี้ยกับเตี้ยน้องกับน้อง ผู้ใดสิมาฮะ
คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีคร
กินเบี้ยเฮ้ยเหม็นัขี้งัว.
บ